เป็นผู้การเป็นผู้การ
ครับวันนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่า ทางระดับจังหวัดเนี่ยจะมีคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ระดับจังหวัดนะครับ ซึ่งก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการนะครับ แล้วก็มี ประชาสัมพันธ์จังหวัดเป็นเลขานุการนะครับ ซึ่ง คณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติก็จะมี ประเด็นนโยบายไม่ออกไว้ช่องทางในการสื่อสารไปยังประชาชนจะไปช่องทางไหน จะทำอะไรบ้าง วันนี้เราก็เชิญ ทางพี่น้องสื่อมวลชนมาด้วยนะครับ ก็จะได้มารับฟังด้วยว่าของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมีภารกิจที่จะสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในเรื่องอะไรบ้างนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนก็เป็นเครือข่ายของเราวันนี้ก็มีทั้ง วิทยุหนังสือพิมพ์โทรทัศน์นะครับ สื่อโซเชียล นะก็มาหมดครับท่านก็ สามารถที่จะ ติดต่อประสานงานกันได้นะครับ เพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของท่าน ปกติเนี่ยตอนนี้ทุกคนจะใช้ช่องทางเป็นหลักของหน่วยงานตัวเองเราที่ต้องการจะประชาสัมพันธ์ด้วย แต่ข้อจำกัดก็เยอะครับ ข้อจำกัดของหน่วยงานเนี่ยคือความหลากหลายของหน่วยงานเนี่ยเข้าไม่ถึงประชาชน บางหน่วยเนี่ยสร้างเพจมาเนี่ยมีคนติดตามไม่กี่คนนะครับ ข้อมูลต่างๆที่ประชาชนจะรับรู้ก็เลยไปไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าเราออก ทางหนังสือพิมพ์ก็ออกอย่างเงี้ยข้อมูลก็จะไปไกลขึ้นนะครับ วันนี้นะครับทำความรู้จักกันสักนิดนึงครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวครับ
นางอัชราจันเก่ง เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ยุติธรรมชุมชนของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสระบุรีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสิทธิประกรณ์สีเขียวครับ นักวิชาการยุติธรรมสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสระบุรีครับ
สวัสดีค่ะนันทกาแสงจันทร์ค่ะสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระบุรีค่ะ
ชนจังหวัดสระบุรีครับ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชนะครับรองผู้บังคับการ ภูธรจังหวัดสระบุรีครับ